ล้วงลับคำศัพท์ช่างนะครับวันนี้ผมจะเสนอคำว่าตงหรือตรงพื้นนั่นเองนะครับคำคำนี้มันมาจากอะไรคำคำนี้มันคือส่วนประกอบอย่างหนึ่ง จำพวกพื้นนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นกันบ่อยๆเช่นจำพวกพื้นไม้พื้นไม้เทียมพื้นวีว่าบอร์ดพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับจำพวกนี้แหละให้เราตีความว่ามันคือพื้นระบบพื้นโครงเบานั่นเองนะครับซึ่งจุดสังเกตเนี่ยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยมันคือตงก็คือลักษณะหน้าตาของมันจะวางเป็นลักษณะแนวนอนครับคุณผู้ชม พาดตั้งแต่คานถึงคานด้วยกันจะวางบนคานหรือเชื่อมติดกับคานก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะสิ่งสำคัญมันคือระยะแอดหรือความห่างระหว่างตงไปถึงตงอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันจะอ้างอิงมาจากการรับน้ำหนักนะครับที่เราคำนวณได้จากผู้ออกแบบคำนวณได้แล้วก็ ความหนาของวัสดุนะครับความกว้างความยาวของวัสดุที่เราจะนำมาเป็นพื้นของเรานี่แหละนะครับซึ่งตรงนี้มีผลหมดนั่นเลยเป็นที่มาของคำว่าตงหรือตรงพื้นนั่นเองซึ่งจะคนละแบบกับพวกพื้นคอสลอพื้นคอนกรีตนะครับจำพวกนั้นจะไม่มีตงเลยจะใช้เป็นคานรับน้ำหนักทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม